สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด็กดีฮักถิ่นจะพาทุกคนมาหมักปลาแดกกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็คือ 1. ปลาจ้า 2. ค่ะ เกลือค่ะ เกลือสินเธาว์นะคะ 3 ก็คือถ้วยสำหรับตวงจ้า แล้วก็วัสดุสำหรับหมักนะคะ จะใส่เป็นแบบนี้นะคะ ผู้ใดมีหน่อยก็ใส่กระปุกหน่อยๆนะคะ จะบอกไว้ก่อนว่าสูตรที่อ้อยเฮ็ดมื้อนี้นะคะ เป็นสูตรครูพักลักจำนะคะจำหลายๆคนมาร่วมกัน แล้วก็เอามาปรับปรุงใส่เป็นสูตรของเจ้าของนะคะผิดถูกประการใดต้องขออภัยกูรูผู้รู้เรื่องปลาแดกปลาร้าด้วยนะจ๊ะ หลังจากเฮาได้ปลามาแล้วจ้าเฮาก็เอาปลาที่เฮาได้มาขอดเกล็ดออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาขี้เพิ่นออกนะคะ ก่อนที่เฮาจะเอาไปล้าง แนะนำให้ล้างจัก 2-3 น้ำค่ะ เพื่อความสะอาดนะคะ เพื่อที่จะให้เศษดิน เศษโคลนเศษตมที่ติดนำปลาเฮาออก เพื่อความสะอาดที่สุดนะคะ สูตรที่อ้อยจะใส่ปลา3ถ้วยกับเกลือ1ถ้วยนะคะ ใส่ถ้วยที่เฮาเตรียมไว้ ตวงปลามา3ถ้วยจ้ะ 1 2 3แล้วก็เกลือ 1ถ้วยนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรปลาแดกตำบักหุ่งเด้อจ้าพอดีลูกค้าเพิ่นมาส่งของเพิ่นบอกสูตรอ้อยมานะคะปลาแดกเพิ่นหอมหอมก็เลยขอสูตรเพิ่นมาเป็น3 ต่อ 1นะคะ ปลา3ถ้วย เกลือ1ถ้วยจ้ะตวงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะทุกคน แบบนี้พอนะคะไม่ต้องใส่อิหยังเพิ่มเติมค่ะ คั่นให้ปลากับเกลือเข้ากันจ้ะคั่นไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ คั่นไปเลยจ้ะ ปลาที่อ้อยใส่จะเป็นปลาทั่วไปค่ะ ปลาใส่หมองมาได้นะคะ ก็จะเป็นปลาขาว มีปลาขาว มีปลาเข็ง ปลาอย่างอีก ปลาขะแยง ปลาค่อปลาดุกค่ะ จะใส่ร่วมกัน ก็คือจะบ่ได้แยกปลานะคะ เพราะว่าอ้อยบ่มีปลาบ่ได้อยู่ใกล้เขื่อนแหล่งปลาหลายๆนะจ๊ะเฮ็ดปลาแดกกินปีละปุกสองปุกเฮาเลือกปลาบ่ได้นะจ๊ะเฮาเฮ็ดกินเองเฮาก็ใส่วิธีนี้ค่ะ หัวก็จะบ่ได้เอาออกเด้อจ้ะ จะเอาแค่ไส้กับเกล็ดออกนะจ๊ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกินเอง คั่นไปเรื่อยๆจ้ะ คั่นไปเรื่อยๆ จะสังเกตว่าอุ้ยเกลือคือหลายแท้ถ้าเกลือหลายนี่บ่ผิดค่ะ เพราะว่าแฮ่งเกลือหลายปลาเฮาสิได้บ่เน่านะคะ แฮ่งใส่เกลือหลายแฮ่งดี แต่ว่าสูตรนี้เพิ่นบอกมานะคะ เป็นสูตรปลาร้าตำส้มตำ ผิดถูกประการใดต้องขออภัยด้วยจ้า อันนี้สูตรเพิ่นให้มานะคะ แต่ว่าเฮ็ดกินปี 2 ปีแล้วล่ะ ก็พอกินของเพิ่นอยู่นะคะ นี่ค่ะ ผู้ใดอยากใส่สูตรนี้ก็เอาไปใส่ได้เลยจ้า หรือว่าผู้ใดอยากแนะนำสูตรที่แตกต่างจากนี้นะคะ เป็นสูตรปลาแดกตำบักหุ่ง แนะนำมาได้เลยนะคะ คั้นไปจั่งซี้ค่ะ บีบคั้นให้ปลาเพิ่นแข็งค่ะ อ่ะ ปิดไว้ก่อนก็ได้ หลังจากคั้นปลาให้เข้ากับเกลือนะคะ อ้อยใช้เวลาคั้นอยู่ประมาณ 4-5 นาทีค่ะ คั้นไปเรื่อยๆจนเกลือละลายเด้อค่ะเนี่ย จนมีน้ำเกลือออกมาแบบนี้นะคะ นี่ เฮาก็เตรียมภาชนะที่เฮาจะหมักปลาไว้เลยค่ะ อ้อยซื้อกระปุกมา กระปุกรุ่นนี้เป็นกระปุกขนาดกลางนะคะ ที่ใส่กระปุกใหญ่ก็เพื่อเฮาจะเอาฮำมาคั่วใส่อีกรอบนึง เพิ่นก็จะเพิ่มปริมาณขึ้นอีก ก็เลยบ่ซื้อกระปุกน้อยอะนะ เลยซื้อกระปุกขนาดกลางมาค่ะ เดี๋ยวเฮากะมาเอาปลาลงกระปุกกันเลยจ้า ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับการหมักปลา เป็นแค่การหมักเกลือนะคะ จะหมักไว้ 3 เดือนเด้อค่ะทุกคน ยังบ่ทันได้เอาเข้าคั่วหรือว่าเอาฮำใส่นะคะ สูตรที่อ้อยสิเฮ็ดก็คือจะใส่ฮำอ่อนเด้อค่ะ แต่ว่าอ้อยจะหมักไว้ก่อน 3 เดือน อีก 3 เดือนอ้อยจะมาคั่วฮำใส่ พาทุกคนเฮ็ดนะคะ แต่ว่าปกติแล้วคือสูตรเนี่ยอ้อยเฮ็ดกินเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วค่ะ เฮ็ดกินเป็นกระปุกน้อยๆ นี่เป็นสูตรที่เฮ็ดไว้แล้วค่ะ เป็นปลาแดกของปีกายเด้อค่ะเนี่ย เป็นปลาร้าที่ครบขวบแล้วนะคะ อ้อยจะบ่กินปลาแดกที่บ่ครบขวบ เพราะว่ารู้สึกว่าปลาแดกที่หมักแค่ 5-6 เดือนเนี่ย เพิ่นจะยังมีกลิ่นคาวของปลาอยู่ ของยาง ของกลิ่นแบบกลิ่นคาวปลานะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว ส่วนใหญ่อ้อยจะกินปลาแดกที่หมักไว้ข้ามปี ก็คือครบขวบ ครบขวบ 1 ปีถึงจะเอามากินนะคะ อันนี้คือปลาแดกที่อ้อยหมักไว้ จะหมักไว้หลายค่ะ ด้านหลังนะคะ หมักไว้หลายกระปุก เพราะว่าต้องแยกเป็นกระปุกน้อยๆ น้อยๆ เพื่อสะดวกในการเอาออกมากินนะ จั่งใดฝากทุกคนติดตามนะคะ อีก 3 เดือนพ้อกันใน EP ที่ 2 ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ก็ต้องขออภัยสำหรับผู้รู้ทุกท่านที่เชี่ยวชาญเรื่องการหมักปลาแดกปลาร้านะคะ อันนี้สูตรครูพักลับจำ เป็นสูตรที่จำเข้ามาแล้วก็นำมาปรับปรุงเป็นสูตรของเจ้าของเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่มีความรู้เรื่องนี้นะคะ ก็ฝากแนะนำเข้ามาด้วยนะคะ ว่าสูตรในการเฮ็ดปลาแดกของทุกคนนะคะ มีสูตรใดแน่นะคะ ฝากแนะนำแล้วก็ฝากรับชม ฝากติดตามด้วยค่ะ